สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากจ้ะแต่น้องลิซ่าเนี่ย safe flight กันแล้วหนึ่งนะจ๊ะเพราะตอนนี้เดินทางมาถึงที่ประเทศเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาพักน่าจะมาดูอาการพี่ JISOO กันด้วยว่าน่าจะใกล้หายดีกันเร็วๆนี้กันแล้วจ้าถึงรีบขึ้นรถกันไปเห็นไหมแล้ววันนี้การแต่งตัวของน้องลิซ่านั้นทรงผมเนี่ยอาจจะยังไม่เปลี่ยนแปลงจากตอนที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับน่าจะมาทั้งแบบว่าอย่างนั้นเลยนะเปลี่ยนชุดเฉยๆนะครับแต่ว่าเสื้อฮู้ดตัวใหญ่มากสีเหลืองแบบคลุมทั้งตัวน้องไปแล้วหนึ่งแล้วก็กางเกงขายาวนะจ๊ะต่อด้วยรองเท้าน่าจะเป็น Adidas ถ้าแอดมองไม่ผิดนะด้วยความที่ว่าวิดีโอตอนที่แอดอัดคลิปเนี่ยมันไม่ได้ชัดมากขนาดนั้นนะครับแต่แอดนั่งดูไลฟ์อยู่สิ่งที่แอดขำที่สุดเลยก็คือนักข่าวเนี่ยไปทักพี่เจนนี่ของเราจะว่าลิซ่าลิซ่าแล้วพี่เจนนี่เราก็คำนับเลยนะ
제, 제니 씨. 제니다 제니다.
누나 너무 수고 많았어요.
멋져요.
พี่เจนนี่เราคำนับแล้วก็ขึ้นรถไปจ้ะแล้วกาสลองสองปีบแล้วหนึ่งกลุ่มจ้าเออคนเหมือนกันนะเนอะ <laughs> แต่งตัวก็คล้ายๆกันนะเพื่อนๆนะเออก็เราก็ต้องทำใจนิดนึงก็ต้องให้อภัยพี่นักข่าวกันไปนะจ๊ะแล้วหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีน้องลิซ่าของเรานั้นก็วิ่งออกมาแล้วก็ขึ้นรถก็ทักถูกสักทีนะพี่นักข่าวเขาก็ขำกันไว้ว่าเฮ้ยไม่ใช่ลิซ่าอันนี้อันนี้เจนนี่อะไรประมาณเนี้ยอ่ะแล้วนี่ลิซ่าตัวจริงอยู่นี่อะไรประมาณนี้ <laughs> คือพี่เจนนี่ของเราผมดำนะเขาไม่อัปเดตหรอกว่าน้องลิซ่าเราเนี่ยผมสี ginger อยู่นะจ๊ะอ๋อแล้ววันนี้น้องลิซ่าของเรานั้นผมแกล่เออใส่แว่นเซลีนด้วยนะแล้วก็เดินออกมาด้วยความสดใสร่าเริงนะจ๊ะตามภาษาของเด็กสาย main dance เต้นมาจนร่างกายแข็งแรงด้วย signature ของน้องนั้นเป็นคนที่มีความสดใสอยู่แล้วทำให้เราเห็นเราก็ยิ้มตามนั่นเองจ้าเออ แต่ยังมีประเด็นร้อนอีกอันนึงนะครับไม่ใช่ร้อนอะไรแต่ร้อนใจแอดนี่แหละเพราะว่าน้องลิซ่าเนี่ยอัพภาพ ไอ จี กันแล้วนะจ๊ะล่าสุดนะจ๊ะไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าได้มีการเฉลยแล้วว่าน้องลิซ่าของเรานั้นไปเดทกับพี่เดียน่าฟีโป้แล้วก็คนอื่นๆด้วยนะครับซึ่งคนอื่นๆเนี่ยจะเป็นวิดีโอเห็นมือนะครับแต่ว่าพี่เดียน่าของเรานั้นลงรูปเป็นแบบ moment ที่เหมือนนั่งฝั่งตรงข้ามกับน้องลิซ่าแล้วน้องลิซ่าของเราแบบทำท่าดีดามากๆนะอิจฉาไม่ไหวแล้วหนึ่งนะจ๊ะไปกินเมนูหลายๆอย่างที่น่ากินกันมากๆเลยนะครับซึ่งเขาก็เปิดเผยออกมาว่าชื่อ เอ ดี เอช โอ ซี Bangkok Restaurant นะครับแอดไม่เคยไปนะใครรู้จักเนี่ยพิมพ์ชื่อเต็มๆมาให้แอดกันได้นะจ๊ะแอดเนี่ยอยู่บ้านนอกนิดนึงนะเออ <laughs> ก็ไม่ค่อยรู้จักอะไรพวกนี้นะจ๊ะเข้าใจบ่ซึ่งน้องลิซ่าก็มีการอ้อนไม่ยกต่อด้วยว่าคิดถึงไทยแล้วว่าคิดถึงแล้วแล้วก็ลงรูปหลายๆ moment ที่น้องได้ใช้เวลาในประเทศไทยไปบางส่วนนะครับก็ไม่ได้ลงรูปทั้งหมดอะเนาะแล้วก็ลงเป็นแบบภาพเด็กน้อยวาดรงวาดรูปอะไรพวกนี้เป็นเด็ก art เด็กศิลป์รู้แล้วว่าเป็นเด็ก art ไม่นั้นคงเป็นศิลปินที่ดีขนาดนี้ไม่ได้แน่นอนนะจ๊ะทั้งน่ารักทั้งความสามารถมาล้นมาเต็มกันขนาดนี้เนี่ยหลงรักรอบที่ล้านกันแล้วแล้วเพื่อนๆนะรอบที่เท่าไหร่อย่ามาขิงแอดนะว่าร้อยล้านนะ <laughs> แอดเนี่ยเดี๋ยวแอดจะขิงต่อไปอีกนะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาฝากกันประมาณนี้นะจ๊ะขำๆยิ้มๆกันเนาะยังไงก็ฝันดีกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรแซ่บๆจะมาฝากกันอย่างแน่นอนเลยเด้อบุยบุย
리사.